นาย Tossavorn Authaporn รหัสนักศึกษา 653410034 ครับ วันนี้จะมาพรีเซนต์ร้านอาหารในชื่อ The Dock Automated Seafood Grill ถ้าคุณเบื่อการรอ เบื่อการบริการที่ไม่แน่นอน และเบื่อการสั่งอาหารทะเลที่ซับซ้อน ผมขอเสนอ The Dock Automated Seafood Grill ร้านที่เราใช้เทคโนโลยีแก้ปัญหาให้คุณได้ทานอาหารทะเลย่างร้อนๆ ภายใน 5 นาที ด้วยระบบจัดการอัตโนมัติ 100% ครับ ความแตกต่างคือ ร้านเราใช้ดีไซน์แบบ Industrial Loft เพื่อสื่อถึงความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพ หัวใจหลักคือครัวเปิดอัตโนมัติที่มีหุ่นยนต์ทำอาหาร หรือ Robotic Arm ทำหน้าที่หลักในการหยิบ หมัก และย่างอาหารทะเลตามอุณหภูมิที่กำหนดไว้ Creative Menu เราใช้เทคนิคการทำของเก่าให้เป็นของใหม่ หรือ Osborne Scamper Substitute Anti ในการปรับปรุงเมนูเดิมให้มีความรวดเร็วและยืดหยุ่น 1. Seafood Tower เมนูซิกเนเจอร์ที่ใช้หุ่นยนต์จัดเรียงอาหารทะเลทุกชนิด กุ้ง หอย ปลา แบบ Grill Masterpiece จัดเรียงเป็นชั้นบนฐานทำความร้อน ที่สำคัญคือทุกชิ้นถูกแกะเปลือกเรียบร้อยแล้ว 2. ชุดคอมโบย่างควบคุมอุณหภูมิ หรือ Smart Grill Temp Combo ลูกค้าเลือกชุดคอมโบ จากนั้นระบบจะใช้เทคโนโลยีย่างตามสเปค เพื่อให้ได้ความสุกที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนที่มีเดียมแรหรือกุ้งที่สุกพอดี Sales Strategy กลยุทธ์ที่ 1 นวัตกรรมกระบวนการ หรือ Process Innovation เราขายความรวดเร็ว การใช้ระบบอัตโนมัติในการปรุงอาหารทำให้เราสามารถรับออเดอร์ได้มากขึ้น 30% และลดต้นทุนพนักงานในครัวทำให้เราขายอาหารทะเลพรีเมียมได้ในราคาที่คุ้มค่ากว่าคู่แข่ง เน้นนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มผลผลิต กลยุทธ์ที่ 2 Subscription Model เรามีบริการ Dock Pass แบบรายเดือนสำหรับลูกค้าออฟฟิศที่จะได้รับอาหารทะเลเมนูสุขภาพ พร้อมส่งตรงถึงโต๊ะทำงานภายใน 10 นาทีหลังสั่ง เน้นความยืดหยุ่นในการบริการ Creative Techniques แนวคิดนี้มาจากเทคนิคในบทเรียน 1. เทคนิคการจับคู่ตรงข้าม นำอาหารทะเลซึ่งมักจะช้าและเลอะมาจับคู่กับระบบอัตโนมัติ หรือความเร็วสูง เพื่อหาจุดกึ่งกลางที่แตกต่าง 2. เทคนิคการตั้งคำถามแบบมองต่างมุม เราตั้งคำถามว่าทำไมร้านอาหารทะเลต้องพึ่งพาแรงงานคนมากขนาดนั้นนำมาสู่แนวคิดการใช้หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติในการย่าง นี่คือยุคที่ทุกบริษัทต้องเร็วและแตกต่าง ถ้าคุณเห็นด้วยว่าประสิทธิภาพคือนวัตกรรมที่แท้จริง ช่วยกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ เพื่อพิสูจน์ว่า The Dock คือร้านอาหารทะเลแห่งอนาคตที่ทุกคนต้องการ ช่วยให้เราทำยอดผู้ชม 100 วิวให้สำเร็จ ขอบคุณครับ